สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้มากินส้มตำใส่ขนมจีน โหสุดยอดมากวันนี้พิเศษมะระ มะระเยอะมากทุกคน กลืนน้ำลายแล้วทุกคน นี่ทุกคนดูดิ น่ากินน่ากิน คนที่เข้ามารับชมฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกคน เราไปกินกันเลยครับผม คำแรกทุกคน จัดมะระเลยทุกคน สุดยอดมาก มะระ มะเขือเทศ อร่อย เผ็ดเผ็ดพี่น้อง มะเขือ เผ็ดมาก อร่อย เผ็ดจะนับ อันนี้ภาษาอีสานเขาเอิ้นว่า หอมเปรย์แม่นบ่ ຊ່ອຍບອກແດ່. <laughs> ຂ້ອຍບໍ່ຮູ້ເນາະ. ແຊບ ແຊບ. ທັງເຜັດທັງແຊບເນາະ ພີ່ນ້ອງ. ຜູ້ໃດເຂົ້າມາເບິ່ງ ຝາກກົດໄລ ກົດຕິດຕາມໃຫ້ນຳເດີ້. ຂອບໃຈຫຼາຍໆ. ຕອນນີ້ຂ້ອຍຂໍລາໂຕໄປກ່ອນເດີ້. ຄ່ອຍເຈີກັນຄລິບໜ້າທຸກຄົນ. สวัสดีครับ บ๊ายบาย.